3ค่ะ ขอเชิญค่ะ
เดินไปลูกเดินไปอีกค่ะเดินไปอีกนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะ
ตลอดมามาคะ ตลอดระยะเวลา8 ปีที่แนอิงและน้องอู๋ได้เดินทางมาดูโลก ก็มีแต่มาม่าที่ดู แลแนอิง อยู่เสมอ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข มาม่าก็อยู่เคียงข้าง กับน้องอู๋เสมอ มาม่าเป็นหมอ มาม่าเป็นครู มาม่าเป็นเพื่อน มาม่าเป็นแม่ มาม่าเป็นพี่ และมาม่าก็เป็นยอดดวงใจของน้องอิงและน้องอู๋ น้องอิงจะบอกมาม่าว่า น้องอิงขอสัญญาว่าน้องอิงจะเป็นเด็กดี ไม่ซนไม่ดื้อ ตั้งใจเรียน และจะ เป็นลูกที่ดีของมาม่าค่ะ และอิงรักมาม่าที่สุดในโลกค่ะ
น้องอู๋บอกรักคุณแม่ด้วยไหมคะ
น้องอยากบอกมาม่าว่า น้องอูรักมาม่าครับ
ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ จะได้นำดอกมะลิไปให้คุณแม่นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ เดินเข้าไปหาคุณแม่นะคะ เดินเข้าไปหาคุณแม่ของเรานะคะ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ เป็นภาพที่ประทับใจนะคะสำหรับคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกๆจะได้กราบที่เท้าของคุณแม่นะคะ แล้วก็มอบดอกมะลินะคะ ที่ลูกๆเตรียมเอาไว้ให้กับคุณแม่นะคะ
อ้อมกอดแม่แต่ก่อน รักเจ้าจึง
กราบที่ตักคุณแม่กราบที่เท้าของคุณแม่สวยๆนะคะ
จาก ไกล แม้เพียงคืนวัน ให้ไกล
เป็นภาพที่ประทับใจมากเลยนะคะ
ให้ลง
ครูเพชรแอบเห็นบางท่านกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
ใจ เราสองเชื่อมโยง โลกนี้
กว่าจะมีวันนี้ได้นะคะ กว่าจะเลี้ยงมาจนเติบใหญ่นะคะ คุณแม่ต้อง
รักลูกหลักทอง
อดตาหลับขับตานอนนะคะ
น้ำนมที่
ลูกไม่สบายก็ต้อง
อาหารของเรา
เฝ้ากันทั้งคืน นะคะ วันนี้ก็ให้เด็กๆแสดงความรักกับคุณแม่นะคะ
สอนสั่ง
และสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ที่โต ที่ลูกรักน้องเพราะต้องการ ให้ ให้ ขอน้ำนม จาก ผู้
เอาละค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะคะ วันนี้เด็กๆได้แสดงความรักความกตัญญูต่อคุณแม่นะคะ อย่างน้อยวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ เรียนเชิญผู้ปกครองด้านข้างนะคะ ที่ถ่ายรูปอยู่นะคะ ลำดับต่อไปจะเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะคะ วันนี้โดยคุณครูวันแก้วพันโยธินนะคะ จะได้กล่าวขอบคุณท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะคุณแม่ตัวแทน